เทศบาลตำบลวังศาลา จัดกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษาประจำ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายวิสุทธิ์ วอนเพียร พร้อมผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานลูกจ้างเทศบาลตำบลวังศาลา จัดทำโครงการแห่เทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม อถล ตำบลวังศาลา และคณะโรงเรียนทั้ง สี่ โรงเรียน ในพื้นที่ตำบลวังศาลา โรงงานไทยเพิ่มพูนอุตสาหกรรม โรงงาน เอส ซี จี พี วังศาลา โรงงานไทยเคนเปเปอร์ และประชาชนทั่วไป โดยร่วมแห่เทียนพรรษา ไปยังวัดในพื้นที่ตำบลวังศาลาทั้งสามวัด ได้แก่วัดวังศาลา วัดหนองเสือ วัดโพธิ์ศรีสุขาราม เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นอันงดงาม ให้คงอยู่คู่ตำบลวังศาลา โดยวันนี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ทำกิจกรรมขับเคลื่อนกิจกรรมผ้าป่าขยะ ขยะสร้างบุญ เนื่องในวันเข้าพรรษา เพื่อนำรายได้จากการขายขยะรีไซเคิล มามอบให้กับวัดในพื้นที่ตำบลวังศาลาจำนวน สาม วัดอีกด้วย